วิธีบริหารเอ็นข้อเท้าฉีกขาดนะครับ เราต้องทำการบริหารให้ตัวกล้ามเนื้อมันมีความแข็งแรงขึ้น เพื่อสู้กับเอ็นที่มีความอ่อนแรงลงนะครับ วิธีบริหารเราเริ่มจากการที่เอาส้นเท้าวางไว้ข้างๆของกำแพงหรือโต๊ะหรือตู้ใดๆก็ตามนะครับ กระดกข้อเท้าขึ้นและบิดออกไปทางด้านนอก เพื่อสวนกับท่าที่ปกติข้อเท้ามักจะพลิกครับ เราทำค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ อย่างน้อยๆ ยี่สิบ ครั้งเช้าและก่อนนอนครับ หรือว่าถ้าเรามีอุปกรณ์ที่บ้านนะครับ ก็คือตัว resistance band นะครับ เราจะเอามาบริหารได้ โดยการที่เอาผูกเป็นวงกลมไว้คล้องที่บริเวณของจมูกเท้าทั้งสองฝั่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็กางขาออกนิดนึงเพื่อให้มีแรงครับ เวลาเริ่มบริหารก็เช่นกันกระดกข้อเท้าขึ้นบิดออกข้างนอก ค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ ยี่สิบ ครั้งเช้าและก่อนนอน